สวัสดีเราคนเดิมไม่รู้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Hero Network หรือว่าเกม HON นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Bushwack นะครับ
ถอยไป
อ้าวถอยไป คือผมไม่อยากไปกลางไง ชอบเล่นเลนล่างมากกว่า ผมไม่เคยเล่นกลาง กลางมันไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ ก็ผมว่าเล่นแบบขำๆหรือเปล่าไม่รู้ มาเล่นแบบชิวๆวันนี้ ก็เล่น Bushwack นี่แหละมันซ้อมมาหลายรอบแล้ว เกมนี้น่าจะดูดีอยู่ สามเลยเป็นไง อ๋อ ซึ่งทีมเราก็จะมี Geomancer บวก Geomancer Rampage Shaman Amadon แล้วก็ Bushwack ตัวผมนะครับ Bushwack แล้วก็ทีมเขาก็จะมี The Dark Devour อะไรเนี่ย Voodoo Legionnaire แล้วก็ Soul Steal หรือเปล่า เออ Soul Stealer ก็ไม่ได้มาเล่นนาน อาจจะกากนิดหน่อย นี่ ตามที่เขาบอกมันกาก <laughs> ซ้อมมาเยอะเกมตัวนี้ ฝึกมาเยอะ โอ้ทีมเราก็อามาดอนกลาง ผมไม่เล่นกลางหรอก เปิดไมค์ได้ยินเสียงพูดแล้วก็จุดจุดจุดอ๋อก็จะแก๊งอ่าสแมกดาวไว้เลยสแมกดาวไว้เลย โอ้ย จะเอาสักหน่อย โอ้โหบัตรลัด เป็นของ จี โอ ไป อ่านี่นี่รอรัด ตายมาดอนผมคิดว่าชาแมนยืนกลางดีกว่ายืนกลางไม่ค่อยชอบเลย คือผมเป็น carry ได้ไงไม่ใช่หรอกไปยืนกลางก็โดนกดเลยอีก เนี่ยไปแล้วเอาไม่ไปอ่ะ ทีมเขาก็โซติลยืนตัวเดียวเลย
Under siege.
ไปบนละชาแมน แล้วก็ดันบ้านไป ชิวๆ ข้างบน ข้างบนแม่ง ดุๆกันไม่แม่งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ทีมเขาบนก็สามตัว ถ้าแก๊งกันจริง แต่เมื่อกี้ก็เก็บตัวติวไป โอ้โหรัดคลิปไม่ได้หรอรัดคลิปไม่ได้เลยขนาดเป็น skill สามมันทำอะไรได้ skill สามซ้อมมาสามรอบกูยังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะ ไม่ตาย มันไม่ตายหรอกครับมันยังเวลแรกๆอยู่ ตัวเตรียมมันก็โหบางขนาดนั้นละ แล้วก็ดีนายไปให้ เขาเขาอยู่ไกลด้วยเขาจะได้ไม่ได้เวล แต่ไงเขาก็ได้เวลเยอะอยู่ดีเพราะเขาอยู่คนเดียว ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วนั่นไง บนก็ไล่แก๊งฟาร์มเลย ป้อมกลางเอ้าไม่มีใครไปกลางเลยเหรอ
เดโวเดโวนะเดโวไปแล้ว
ไม่มีใครไปกลางเลยอ่ะ เกมนี้ก็รู้สึกว่า มันมันเงียบๆอ่ะมันไม่ได้เงียบหรอกมันไม่ค่อยพูดกันไม่ค่อยชอบเลย จริงจังกันเลยมั้งพวกนี้ สายเกมมา
ยืนมึงยืนตีกับมันเลยมันสู้มึงไม่ได้นะ
เอ้ยสแม็กดาวไปแล้ว
เดี๋ยวกูเดินไป นี่ล่ะ
เออถ้าไม่มีแต่ดาร์กลืมบอก
อืม
สามไอ้เหี้ย
สามตัวอะไรข้างบนเขาแก๊งกัน
คนนี้นะดอนไม่ไหวหรอกดอนอยู่กลางอะ
ดอนดอนไม่เล่นด้วย ดอนไม่อยู่ดอนไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว อุ้งไปแล้ว
โอ้แรมเพจล็อกบนแล้ว แรมเพจเขาล็อกบนไปแล้วโซติวก็หาย บอกเขาหายกัน
ศัตรูหายไป
ไปเดโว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 
เดวงเดโวเดโวมาแล้ว ผมก็จะโอ้ย ผมก็จะเน้นฟาร์มก่อน
ถอยเลย
โอ
ตัวนี้มัน ต้องฟาร์มมั้งไม่รู้ เห็นเขาเอาคองกันตั้งแต่เวลแรกๆเวลหกเวลเจ็ดเขาก็เอาแต่ผมไม่อยากเอาเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันไม่มันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันยังไม่เก่งอ่ะมันมันเก็บคอมไปทำไม
เอาแอคปะเวลสี่เอง
ศัตรูหายไป
มึงเดินไปหาเลย เดี๋ยวกูพุ่งไป เอา
ต้องของเยอะๆก่อนถึงจะแบบไปเอาคองได้เออมันน่าจะ พอดีกว่ามันจะได้คุ้มๆหน่อย แล้วก็เก็บเงินไว้ซื้อโค้ดทีเดียวเลย ตีไม่ตาย <laughs> ตีไม่ตายด้วย รอรอคลิปมันตี
ศัตรูหายไป
รอคลิปตัวเล็กมันตีโอ้โหแล้วเขา
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะ
ล็อกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันน้ำไม่พอ
มาเวลหกแล้ว อันติปรับใหม่ค่อนข้างโกงนะตอนนี้ผมบอกเลย
หายไม่ชอบบอกเลยโอ้โหสี่ตัวครับผมเบา
ข้างล่างนี่หายตลอด ข้างล่างนี่หายตลอด
ตีมันตีมันอ่ะกูได้เอาเว้ย
ๆ
คนละเรื่อง
ข้างบน ข้างบนเหมือนจะช่ำแต่แม่งเยอะ
เดี๋ยวกูพุ่งไปเดี๋ยวกูพุ่งไป
มาดอนไปแล้วเอามาดอนเวลสาม ตอนทำไมดอนเดินตามงั้นน่ะ
เฮ้ยไม่เอาเรื่องว่ะ
ผมคิดว่าชาแมนน่าจะได้คิว นั่นไงเอาไม่ได้วะ เป็น Geomancer หรือเปล่าวะมันอ่านยังไงวะ Geomancer เปล่า เล่นมานานกูยังอ่านชื่อฮีโร่ไม่ค่อยออกเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
Serial killer.
เฮ้ยเขาไม่เกรงกลัวได้ป่ะ เขาไม่เกรงกลัวได้ป่ะ
เอา
สแมกดาวไปแล้วสแมกดาวตาย เขาไม่กลัวเลยอ่ะ เขาไม่กลัวผมจะไล่เลยนะ เย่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 น่าจะไม่เล่น มันก็สายสแมกดาว ธรรมดาอยู่แล้ว อุ้ยดูเสียงฟ
เดวูเวลห้าจะมาทำเป็นดึงไอ้เหี้ย
เอา มันก็ดึงโดนด้วยเอาเรื่อง
เดี๋ยวไม่ค่ะ มาอีกแล้ว อุ้ยเป็นไอ้นี่แทน อู้แต่ผมตายนะเนี่ยผมเจอเขาเนี่ย เก็บรูนเลย การดีกว่า ฆ่าการเนี่ย ไม่รู้จะฆ่าได้เปล่า พูดเหมือนกันแหละ ไม่ออกอะไรมาเนี่ย เขาไปเจอไอ้นี่โดนสามโดน skill หนึ่งอันเตะผมก็แตกแล้ว เลือดบักน้อยหนึ่งตัวนี้ โอ้น่าจะ skill หนึ่ง
ศัตรูหายไป
ไป
ก็จะไปบน
Ultimate Warrior.
สวย
โอ้จีโอ
เรียมานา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 
Invisibility.
Geomancer เออมันอ่านถูกแล้วเนี่ย แล้วกูจะเหวอทำไม
เรียมานา
มานาดิ
ผมคิดว่าต้องเจออยู่ตรงนี้ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ป่ะ
ทีมันเราไม่ต้องกลับบ้านหรอกมึงรีมานากูฮิวมึงรีมานากูฮิวอยู่นี่แหละ
ไปแล้ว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  ไม่ทันกูได้นะเย้
นี่
เอาเรื่อง
ไปแล้ว มันก็จะออกเป็นดูดเลือดก่อน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ยอดมึงจะคลิกตามกูทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย
อามาดอน
ไม่ชอบเลยวะ
อามาดอน อามาดอนไม่เล่น
มึงออกดิ
อามาดอนเหมือนจะไม่เล่นนะ ทีมเรา
เดโวเดโว
ไหนวะ
ไปล่างดีกว่า รู้สึกว่าล่างจะโดนดัน
We be under siege.
เพราะเราถ้ายืนยืนยืนฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็ไม่เร็ว
ชน
ถอยกลับมา
ตายไหมเนี่ย ตาย
Take no prisoners!
ตาย
Let none survive!
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อ๋อไปไหนวะ มันไปไหนวะมันว้าไปเหรอ เอาเอานี่ไง
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
นี่
All mine.
วาร์ปวาร์ปเหี้ยอะไรไม่ยังอยู่เลย
ไป ไปกลางต่อ ไปแล้ว
เราอยู่ในล่างละ
ไม่บวกไม่บวก
แล้ว
แม็กดาวเย่เย่
ชนเฉย
ทีมเขาก็ ทีมเขาก็เหมือนทีมเราแปลกๆเลย รักกันมาเลย ไม่ค่อยอยากเล่นกันเหรอ ปาบ ปาบ
ทำไมกูไม่ได้ลิงมามาวะ
ก็เวลโอ้โหเวลเยอะมาก เพราะผมเดินแบบ solo queue เดี่ยวอะไรไปนะมันก็เลยได้เวลอยู่คนเดียว เรา
เออเออเออ
กำจัด creep ให้หมดก่อน
โอ้ยเหี้ยแมม
จะได้ดันง่ายๆ
ดึงโคตรกากเลยสัตว์
โอ้ยปอมเต รอคลิปมา ชน ปอมแต่แล้วเราจะไปกลางเนี่ย เดินไปนี่ละ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
มันมีเดโวเอาไหมล่ะ
เดินไป
แล้วแต่
แล้วแล้วแต่เพื่อนเลย
ไปแล้ว
โอ้โคตรแรงเลย
สวย ทอย
โอ้โหเพื่อน เพื่อน
Double Very blood.
เอ้ ย
สวย
จังหวะชุลมุนเฮ้ยของมันมาจากไหนเนี่ย ของมาจากไหน จะออกเป็น อะไรเดี๋ยวไฟแบนดีกว่า ก็ที่จะทำยักษ์ล่าง ผมไม่ออกหรอกสามสี่มันจะไปทับกับไอ้อะไร อุ้ย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
สกิลอยู่แถวนี้ มันเห็นมันเห็น มันเห็น เอ้ยมันเห็น เออแต่มันวิ่งช้าตัวเราวิ่งช้า
ไปแล้ว
Shark food.
โอ้ยไม่มีสแม็กดาวด้วย เอ้
เอา
ย
เพื่อนจะได้ละ ก็เลยชน
ไฟแบน
เฮ้ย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 
ถ้าไปออกเอลเดอร์ผมคิดว่ามัน
มึงอยู่ไหนวะ
Dead men.
นี่สแม็กดาว
Forty mine.
แม่งอยู่ริมไปไหนสัตว์กดยาก
แล้วกูก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม
We be under siege.
ไปล่างดีกว่าเฮ้ยป้อมแต
The Hellborn have plundered a Legion tower.
ก ป้อมแตก
ไปแล้ว ทันไม่ทันหรอ
ไม่รู้จะโชว์อิมแบบกากๆก็เพราะทีมเขาเหมือนไม่เล่นเลยอ่ะ มันก็เล่นตาเดียวก็ เอาตาแรกเลยอะ แบบเตรียมตัวมาอย่างดีซ้อมมาอย่างดีตัวนี้
ล็อกโซตีให้ผมหน่อยดิ
ก็เลยมาอัดดูว่ามันจะโหดไหมสาย
ไปแล้ว
มันไม่ได้สายหรอกมันก็ออกตามลูกเกมมาแหละ
ไปแล้ว
อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวัง
ถ้าเกมเราเสียเปรียบผมคิดว่ามันจะออกไอ้นี่ไอ้วินล็อกเอสซินชาวอะฮะไก่จังเราก็ว่าเขาไม่ได้ทีมเราฮีโร่เรามันมันเหมาะสมอะแรกๆมันเหมาะสมกว่ามันแก๊งดีนั่นออกไปแล้วหนึ่งตัว
We be under siege.
เอาหลุดหนึ่งเลย
หลุดเลยป่ะ
ออกหนึ่งเลย
ออกเจอทีมแจกอย่างนี้
อะไรอ่ะก็เป็นพอยอพอยออ่ะหัดเล่นคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะผมผมผมอ่านได้ผมอ่านออกไม่ได้
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
เฮ้ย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 เจอเหยื่อเจอเหยื่อเฮ้ย
เอา มันยืนมอบอ่ะยืนมอบอ่ะ
โอ้โหสแมกดาวน์ว่าอย่างดีไม่ไม่ตายเกมนี้เหมือนจะเหมือนจะไอ้นี่ไปหน่อยนะในในตาของผมคิดว่ามันง่ายไปนะ
อ๋อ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 
ฮีโร่เขาค่อนข้างดีนะตั้งแต่เกมมาเพราะมันมีเดอะดาร์กไอ้นี่แต่เราหลอยป้อมนักหลอยป้อมมาโอ้ยโดนลูกแก้ว
พวกพวกมึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ยกูไม่ชอบเลยว่ะอามาดอน
มันไม่เล่นนะดิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ดูแล
กลับบ้านดีกว่ากูไม่เล่นละเอ้ย
<laughs>
บอกว่าอย่าตามอย่าตามไม่สัตว์ยิ่งตาม
อามานอนเขาไม่เล่นทำยากล่างนะโอ้โห double damage
เยอะว่ะ
เลือดเก้าร้อยอะเว้ยสิบสี่ไม่งเลือดโคตรน้อยเลย
เล่นกันเอาเลยนะพวกมึงอ่ะขึ้นไปเลยกูไม่ไปแล้วแม่งเบื่อมาดอนว่ะอยากเกรียนเลยสัตว์
ดูดิ เขาเดินตามตลอดเลยแบบน่ารำคาญ อุ้ยเจอว่ะ เจอว่ะไปไหนวะ
Regeneration.
ไม่ใช่ความลับกลับบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูเดินไปแจกให้เอาปะ
มีการหัวร้อน <laughs> แจกใช้ได้เลย เกมตึงนิดนึง แต่ไม่ก็อาจจะแพ้เลย อามาดอนนี่สายกวนตีนนะ <laughs> สายกวนตีนนี่หายเลย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
มันเป็นมันเป็นแบบ ก่อกวนนะพวกเนี้ย ผมคิดว่ามันก่อกวนมากเลยนะ แค่เดินตามก็ยิงแต่แบบมันรำคาญอ่ะเราเดินไปไหนมันก็ต้องตายตามเราถูกไหมล่ะ มันไม่ได้ทำอะไรเลยมึงดูดิ เดินตามมันง่ายอยู่นี่ นะ กดเดินตามอยู่ ถ้าเดินตามไม่หยุดเลย
ถอยนะกูไม่อยู่นะ
Yeah,
เฮ้ย ทีมเราก็ยัง คงของไปอยู่ อาบาดอนสายเกียนนะเฮีย <laughs> โอ้ยทีมกูเนาะ สงสาร ชาแมนกูจริงๆดูแม่งอยู่นิ่งๆเลยอะไปกดเฟซเล่นเลยอะ เบอร์สิบหกละกดอันนี้ไปเลยมันจะได้อัพให้เองเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอัพไปกดตัวนี้มาเนี่ย คิดว่าผมไปเอาคองดีกว่า มันเอามันจะตีไวไหม ตีตีตี เขาบอกมันยี่สิบชาร์จใช่ไหมจับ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 โอ้โหยี่สิบชาร์จดูยี่สิบชาร์จมาดิโอ้โหมือนี่ไม่ขยับ
Kongor has sunk like a stone.
ค่อนข้างโกง ค่อนข้างโกงไม่ค่อนข้างโกงเลยแม่งเกรียนเลย แต่อามาดอนกูเกรียนกว่าตัวนี้อีกไอ้สัส
เอาไหมเอาไหม
เอาครับ ผมเลยครับ สแมกดาวอีกสแมกดาวอีก
เอาได้
นี่
สวย
สแมกดาวรัวๆ
Someone's all washed up.
ชอบมากการกด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ทีมเรานี่ easy เลย เล่นกันสามคน อีกสองคนแม่งเหวอ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
อามาดอนอามาดอนมันไม่เล่นอ่ะดูดิมันเดินตามอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ชอบนะถ้าเจออย่างนี้จริงๆอ่ะก็ออกผมออกเลยนะ มันน่ารำคาญนะผมคิดว่า กดถ้ากดแบบเมื่อก่อนได้โอ้โหผมคิดว่าแบบ ดอนนี่บินเลยนะถ้าส่งคำร้องมันจะบินเลยนะ
Invisibility.
คุณอยู่ในสถานะเสี่ยงต่อการ
อ่อนแอก็แพ้ไปดิเฮียไอ้สาระ
ผมเข้าใจเว้ยผมก็เคยเป็นผมไม่เตะหรอก อยู่งั้นนั่นแหละผมไม่เตะไปหรอก ผมก็เคยเป็น <laughs> แต่ผมแบบต้องออกนะเนี่ย น่ารำคาญจริงๆอันนี้ เคยคลองเอาตายเอาคลองตายหน้าป้อมไม่ดี อ๋อลูกแก้วมันอยู่ไหนวะ โอ้ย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  ตอนนี้ตังค์ไม่สี่พันไม่รู้จะออกอะไรดูกัน โอ้ยผมคิดว่าผมต้องตายแน่เลยวะสิบเอ็ดสิบสองสามนะ อยู่ในช่วงนี้แหละที่ผมต้องเสี่ยงมาก ในการเก็บ Immortal โอ้โหเดโว เจ้าเจ้าจะแพ้ใช่ไหมเจ้าถึงออกงี้ จะเตะครับจะเตะเออเตะมาแล้วนะ
กดเตะมันกดเตะมันเร็วๆ
สวยครับ ใช่
เออ มาเอาของมันเลย สับเกียง
เอา <laughs> หล่น <laughs> สายหล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่ก่อกลุ่มกันนะครับ เราคลองหนึ่งนาทีนะรีบบอกเลย
รอแป๊บรอแป๊บ
เราเล่นเหมือนไม่มีอามาดอนนะเมื่อกี้ เราก็เล่นกันสี่คนอยู่แล้วอามาดอนเขาอะไรเงี้ย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
โอ้ โดนตัน โอ้โห มันต้องตายว่ะ มันจะหมดอายุแล้ว
จะได้ตายไปเลย
เออเนี่ยมันต้องมาตายแล้ว มันไม่ฆ่าผมด้วยว่ะ
ลองโดนลากเข้าไป
ผมเอาบัลแหลกอย่างเดียวเลยนะบวก
ลองโดนลากเข้าไป
ไปเลย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ผมขอป้อม
ลองโดนลากเข้าไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายแล้ว
Yarr, Take no prisoners! Let none survive!
ที่กูอยู่นิ่งเมื่อกี้ไม่ใช่เลยหรอก มันกดเดินตามกูแล้วกูจะอยู่นิ่งกูจะได้เตะมันได้
Hellborn barracks has been sacked.
อ้าว
ยิงยิงยิงมัน
เฮ้ยป้อมยิงผมเมื่อกี้เอ้า
Someone's all
มาใส่อติผมทำไมเนี่ย จะตายอยู่แล้ว
เออ กูลืม
โอ้โหถึกเลยโอ้โหหมดอายุ ว้าย
ตีดูดเลือดแป๊บเดียวเว้ย
มันเสียดายนะไม่ใช่หรอก
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ทีมเราก็ easy ไปเกมนี้ ป้องก็ เละ โอ้ย เอ้ยถ้าถึงดูตายเลยนะ โอ้ยอิ่มไปแล้ว อิ่มไปแล้ว
The Legion have plundered a Hellborn tower.
มึงอิ่มแล้วใช่ไหมกูจะได้เอ็นเลยเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ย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 
Oh, you don't like my lollipop?
ไปไหนวะ เฮ้ยสมัยนาว เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอือ แหละ
Someone's all
ตาย
Just got got.
อ่าบอกก็ประมาณนี้นะครับสายที่ผมเล่น
เอาบอ
เดี๋ยวนะออกของแล้ว
Payback for me.
ก็จบไปที่นี้นะครับ
Legion victory!
ก็มีแค่นี้แหละที่เล่นๆไปก็เอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นตัวอะไรก็ติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ